เกิดแล้วครับผมเพชรนำชัย
ปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วเพชรนำชัยเพชรนำโชคนะครับผม
ครับน้องเป็นไง
แล้วผมจะชัด
ร้องยังไงทำไมถึงร้องมาเนี้ย
อัดอั้นครับ
อัดอั้น
อัดอั้นยังไงเอาอัดอั้นยังไงบอกเลย
แพ้มาบ่อยครับ
เฮ้ยร้องไห้เลยร้องไห้เลยเนี่ย โอ้โห
แพ้มาหลายไฟแล้ว
ตันใจนะตื้นตันใจนะ
ปล่อยก็ดีครับผม
ปลดล็อกทุกอย่างครับ
น้องชายแพ้มากี่ไฟอ่ะ
ห้าครับ
ไม่จำได้เหรอ
ปลดล็อก
จำได้เหรอ
คนข้าง
พี่ไม่เคยจำเลย
พี่เจี๊ยบอาชีพเท่าไหร่
ทั้งหมด70,000ครับ
คิดว่าน้องจะมาน็อกเตะขาน็อกไหมวันนี้
ก็คิดว่าวันนี้เขาน่าจะเกิดได้ทีแต่ก็คิดว่าจะเป็นงานยากคิดว่าชนะได้ปลายๆแต่ว่าวันนี้น้องเขาตั้งใจ ตั้งใจซ้อม
น้องกลับมาแล้วนี่พี่มองอนาคตน้องไงฮะตอนนี้กลับมาแล้ว
แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์เขาจะพิจารณาเลยครับก็เห็นสมควรนะครับก็ชกได้ทุกตัวนะครับเพราะว่ากำลังใจมันทีมวยมันแพ้บ่อยๆมันขาดกำลังใจ นี่ก็ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้เลย
แต่ว่าลูกที่ต้องปรับปรุงหน่อยคือลูก
ลูกไหน
อยากเงี่ยงเนาะไม่อยากให้ถามลูกอะไรนะ
ตลอด
ลูกเก่งลูกเก่งแล้วเหรอ
ลูกวิชา
โอเคอันนี้70,000
อาชีพเท่าไหร่ครับพี่
70,000นะฮะนี่สดเลยแล้วพี่มีแน่ พี่มีแน่วันนี้
บาทครับผม
ก่อนชกนี่บอกน้องไงเอ้า
ก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงชนะมันก็แบบเบอร์แล้วแต่ผมสถิติเนี่ยถอด5คู่นะตั้งแต่ เข้าได้แพ้หมดเลย น้องทำให้ทำลายสถิติได้นึกว่าจะรักษาสถิติเรา
เดี๋ยวผมจะไปนี่
โอเคโอเค
มีแน่เขา
โอเค
คนละ3,000มั้งคนละ3,000นะ
โอเค
นะอันนี้1 2 3 1 2อันนี้วัด
เจ้าขอบคุณพี่
ขอบคุณมาก
มีแน่เขาก็น่าจะมุมนี้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่นะเอาละ
ถามน้องเนี่ย
เป็นไงบ้างไอ้ที่
ไม่คิดครับว่าจะมาน็อกง่ายขนาดนี้ครับ
แล้วคิดว่าจะเตะน็อกไหม
จะไม่คิดครับคิดว่าจะเป็นงานยากเหรอใช่ครับ
ก่อนชกนี่บอกนิดนึง พอมีโปรแกรมปุ๊บเจอพี่เขาแบบอาวุธหนักแรงมากเรารู้สึกกดดันไหม
กดดันครับก็พี่เขาต่อยมานานครับ
แล้วกลัวพี่เขากดน็อกไหมก่อนหน้านี้เรากลัวไหม
กลัวครับกลัวหมัดพี่ครับ
กลัวหมัดนะ
ก็ ระแวงนิดหนึ่งครับ
แล้วเราเริ่มมั่นใจยกไหนเว้ย
ยกแรกครับ
ผมเอาอยู่แล้ว
เอาอยู่คิดว่ายกแรกเลยครับหมัดเขาไม่หนักเท่าไหร่ครับ
อ๋อหมัดเขาไม่หนัก
อีกอย่างผมอีกอย่างก็ไม่เคย กลัวมวยหมัดเลยครับ
อ๋อไม่เคยกลัวมวยหมัด
ตอนนี้วันนี้กลับมาแล้วบอก สอจะโต้งหน่อยเอาบอกวันนี้กลับ
ปลดล็อกได้ครับผม
ปลดล็อกได้แล้วนะเอาบอกพี่น้องติดตามหน่อยเอา
ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณพี่แชมป์ครับขอบคุณสจโต้งครับขอบคุณนี่ครับ
คาใจใครมีไหม
เพชรนำชัยตะกี้เตะพับนอกพับในครับผม
ครับ พับนอกครับ
นอกทีเดียวเลยนะ
สิ่งคาใจใครครับ
ก็คาใจเพชรฤทธิ์ครับ
เพชรฤทธิ์นกเขา วันนั้นสภาพร่างกายไม่ดี
โอเคนะ
แล้ว
ได้เจอกัน
สิ่งที่เราพอใจในตัวเราวันนี้อะไรครับน้อง
ก็ปลดล็อกทุกอย่างครับแพ้มาบ่อยครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงมีไหมวันนี้
มีครับก็คือการซ้อมครับ
ต้องซ้อมให้หนักกว่านี้
ซ้อมให้หนักกว่านี้
แล้วต่อยกับพี่เขามีอาการบาดเจ็บตรงไหนบ้างเอ่ย
ไม่มีครับพี่เขาเตะโดนหน้าแข้งครับ
อ๋อเนี่ยหน้าแข้งบวมตั้งแต่ยกไหนเนี่ย
ยกแรกครับพี่เขาเตะหน้าแข้งผมหลายทีครับ
จังหวะเตะนี่เราคิดไหมว่ากูต้องโดนพี่เขาน็อกแน่เลยคิดไหมในใจ
ครับก็กลัวอยู่ครับ
ก็กลัวนะแต่ก็น็อกได้
ครับไม่คิดครับไม่คิด
โอเคอยากขอบคุณใครบ้างขอบคุณใครบ้างครับ
มึงเบรกได้ไหม
ก็ขอบคุณ คุณสจโต้ง
ขอบคุณสจโต้งนะ
ครับขอบคุณพี่แชมป์ขอบคุณน้าอัน
บอยเบรกได้ไหม
ครับ